ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ การสำหรับเช้านี้ก็มีงัวมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยง เป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรเก็บเงินปลายทาง อ่าไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งนะครับพี่น้องครับปกติก็จะส่งทั่วประเทศแล้วครับพี่น้องครับถ้ามันไกลกันบ่น่าเกลียดก็ส่งฟรีให้แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเกลียดก็ต้องมี ค่ารถเพิ่มนะครับพี่น้องครับอ่า บ่หลายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับเป็นงัวเล่หลังขึ้นกันได้ให้ เอฟ ซี ครับพี่น้องครับ อ่าสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิ อธิบายพ่อสังเขปให้ทราบกันครับอ่าในชุดสามตัว อ่าประกอบด้วยแม่ลูกเมียลูกตัวที่สองอายุสามเดือนครับพี่น้องครับ อ่า แม่มีพอคุ้มคอกเลยครับพี่น้องครับพอพอเล่คุ้มคอกอยู่แม่เปอร์เซ็นต์ทองสูงครับพี่น้องครับ ผมก็มาเลี้ยงอ่าได้สองอาทิตย์แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับมีไอ้ มีน้ำเมียกออกคุ้นๆครับพี่น้องครับ นี่ครับคือยังงัวท้องนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่เห็นเลยครับเห็นชัดๆครับ นี่ถ้าถ้าถ้าเป็นเมียกแบบนี้ อ่า เปอร์เซ็นต์ท้องสีสูงครับพี่น้องครับแต่แม่นท้องก็สีท้อง บ่เกินสองเดือนนะครับแม่นี่ครับพี่น้องครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ท้องสูงอีหลีครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ บ่ได้ประกันนะครับพอผมบ่ได้ตรวจครับพี่น้องครับผมขายในราคายกชุด นี่ผ้าเมืองตัวลูกสาวเพิ่นใจลูกขันเทพเลยครับพี่น้องครับลูกสาวเป็นอ่าลูกผสมเล่ไทยกลางเล่นะครับ กกหางว่าเงินแสนครับตัวขาวครับพี่น้องครับ แล้วก็น้ำลึงดีครับ นี่ครับ เมืองเลยครับนี่ครับหนังอยู่ปูสมูหน่อยครับ น้ำลึงดีครับพี่น้องครับนะครับ น้ำนมแม่ก็ดีด้วยครับง้อหน่อย สามเดือน ก็ถือว่า โอ้พัฒนาการดีครับพี่น้องครับ เนี่ยแม่สูงร้อยสามสิบบวกด้วยครับพี่น้องครับเพิ่งได้ลูกตัวที่สองครับ ใจลูกเกินโตครับงวดตัวนี้ใจลูกเกินโต อ่า แล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองสูงซื้อสามท่านอาจสิได้สี่ด้วยครับพี่น้องครับแล้วก็แม่สาวตัวนี้ครับอายุเก้าเดือนนี่ครับ สูงกว่านี้เมตรสิบห้าบวกครับพี่น้องครับ อ่าสะดือเทียนด้วยครับพี่น้องครับสะดือเทียนนี่ บ่ได้แปลว่าท่านจะไปเลี้ยงมี ลูกขยายพันธุ์บ่ได้เด้ครับคือว่าใส่สะดือมันม้วนมันบ่งามไหมครับพี่น้องครับอ่าก็ก็ต้องบอกครับพี่น้องครับแต่ว่าก็บ่มีปัญหาหยังดอกครับพี่น้องครับ แขนหน้าขาเกิงกินดีผูกรามได้ อ่า สามตัวนี้ตัวเมียทั้งหมดราคาขายนะครับพี่น้องครับเอาไปสองหมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับ บริการส่งฟรีอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับซื้อสามท่านอาซีไดซีเด้อครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าเปอร์เซ็นต์ทองสูงครับพี่น้องครับ นี่พอตัวแม่มีเมียกว่าครับ เพราะว่ามาเลี้ยงนะผมได้สองอาทิตย์เนี่ยครับพี่น้องครับ บ่มีเมียกบัดนี้มีเมียกว่าครับพี่น้องครับผมก็ สันนิษฐานว่าท้องแล้วครับพี่น้องครับเพอเมียกจังสี่ครับ สันนิษฐานว่าท้อง อ่า บริหารเมืองนี่ครับพี่น้องครับเป็นข้วยไทยผู้ใดหาข้วยไทยไปเลี้ยง ใส่หยา อ่าเป็นแม่ลูกผู้ง้อลูกแรกเอ่อถั่วที่ครับข้วยลูกแรกครับแม่ก็ สูงมาหลายครับสูงร้อยยี่สิบบวกด้วยครับพี่น้องครับ อ่าเมื่อวานนี่ผมไปไทยชีวิตมาเพิ่นจะไปขา นี่ครับเพิ่นที่ขายให้โรงขาสัตว์ผมได้เลี้ยงตนครับพี่น้องครับ อ่า ขายในราคาถูกๆครับพี่น้องครับเอาไปหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับท่านใดอยากร่วมทำบุญน้ำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับ ราคาทุนเลยครับพี่น้องครับผม ผมจงเงินค่าน้ำมันใส่ให้ครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทผมบริการส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมก้าวไว้ข้างต้นครับ นี่ครับลูกผู้อายุสองเดือน น้ำนมแม่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมนะครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมาครับ เมื่อเช้าทีมงานเฮาก็เพิ่งเดินทาง ไปถึง อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับพี่น้องครับง่วงก็ลงรถเรียบร้อย เอฟ ซี เพิ่นก็ดีใจอยู่ครับที่ว่าเออเฮาจะส่งเก็บเงินปลายทางเราตรงปก อ่าตรงสเปคครับพี่น้องครับราคาบ่แพงครับนี่ครับผมบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับพี่น้องครับบ่ต้องจะมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับ ง่วไปหอดบ้านหอดซองอ่าก็ต้องเก็บเงินด้วยครับก็ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมาบ่ว่าสิลงคลิปใด เอฟ ซี ก็ซอยสนับสนุนลูกในบ้านวานในสวนตลอดครับพี่น้องครับในคลิปนี้กับผมก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิให้การสนับสนุนอ่าอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับหันบกกลับขึ้นมาทางนี้ครับชุดสามโตนะครับเปอร์เซ็นต์ทองสูงนะครับพี่น้องครับ พอมีเมียกอ่า สีกาแฟว่ะครับพี่น้องครับง้อหูครับง้อเข่าหลังบ่เตะพุ่นนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีเมียกว่าเห็นมันชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ซื้อสามท่านอาซีเดซีเด้อครับพี่น้องครับในราคาแค่สองหมื่นสองพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ หายากแล้วครับพี่น้องครับง้อราคานี่ได้สามโตตัวแม่สามโตเด้อครับพี่น้องครับฝากไว้เป็นแนวทางครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ